เอามันมันคือบ่แหบเซอรี่
แหบห่านแบ้วกันยังวะมันบ่แหบ
ห่านแล้ว
มันบ่แหบห่านบ่แหบงูนำ เอ้ยน้องจ๋ามันสีฟ้ามันใส่คอนแทคเลนส์
แม่นบ่ สบายดีทุกคนได้ไหม
สวัสดีทุกคน
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องทับทิม
น้อง
Channel
น้องคือได้สอน Channel
นะแต่ว่ามื้อนี้ทับทิมสิพาพี่ๆสุผู้สุคน ไปเบิ่งคอกไก่คอกไก่ที่ทับทิมเลี้ยงไว้เนาะ
เอ้ยน้องชมพู่มาเห็ดพอเห็ดไก่น้อยพอตายนี่เด้มันต้องฝังไว้นี่
อันนี้บอนฝังศพไก่น้อยป่ะ
เออพอแล้วฟัง แล้วไปตักกินอยู่พูดสิ
แล้วบอนฝังศพทับทิมอยู่ไส <laughs> เนาะ
ถ้าทีมที่บอลนี่ก็เชอรี่ไปฟังเป็ดไอ้น้องได้นี่ก็นี่น้อง ก่อนนี้เราต้องมาเบิ่งอันนี้ก่อนนี่นะฮักปะลูกมัน นี่ลูกมัน ได้ลูกมัน ขาน้อยๆ
มันจับได้บ่
บ่มันจิตายพ่อบ่ให้จับพ่อจิให้
เออ มันยังน้อยอยู่
พ่อจะร้ายนี่พวกซุมนี้ก็มีแตกต่างกัน มัน อุ้ย นี่ไงแม่ที่มันทับลูกมัน อุ้ยน้องถ้าพี่มาสักอย่างจับมันไปหาแม่มัน
แม่มันอยู่ไส
จิบซิ อยู่พูน
เออ อย่าอย่าไปเอามัน แม่มันสิกัดเจ้า
จะกัดมันแม่นหมามันไก่น้อง
เอาแม่นบ่อยู่ไสแม่มันค่ะ
นี่เด้ มันหลงกัน
โอ
มันออกฟอ้งนี้แต่มันบอกหูเข้า
โอ้ แม่มันตัวนี้แม่นบ่
แม่
เอ้ยคิดว่าแม่มันตัวนี้บ่แม่นเนาะ
บอ
เฮ็ดจั่งใด
ก็ต้องจับมันให้ได้ เออน่าถ้ายังสิพาไปบังล้อม
มาเบิ่งไข่นะ ไข่หลายอยู่ไสไข่หลายค่ะ
ลูกเทพนะสิพาไปบังอ้อมนกไก่ก่อนไป
อ๋อไก่เบิ่งไข่ก่อน
แล้วมันตอดเด้
มันบ่ตอดติบ่
นี่ มันกำลังหมูบลูกมันอยู่มันไม่ให้เห็นลูกลูกมันตัวสีเหลือง
อู้ไข่หลายเนาะ
อืมบางอันก็มีไข่เน่าเด้
จับมากินเป็นไข่ลูกได้บ่ ได้บ่
มันจะแตก มันแตกเสียเลยน้องเหม็นนะคันมันแตกเสียนะ
อันนั้นไข่เน่าเด้
เออ
จกไข่มาให้ดู
มันที่ตอด
เอ้ย ลองเบิ่ง
จกเองแม่
โอ๊ยส่ำนี้ก็ย้าน นี่หว่ามีแม่เดียวนี่หว่า
ป้อมีสองแม่
มีไสอีกแม่หนึ่งให้
ให้ได้ให้เบิ้งเลยได้แม่หนึ่งอีกแม่หนึ่งญี่ปุ่น
อยู่ไสไปทุกคนย่างนำก้นน้องทับทิมไปพุ่น โอ๊ย อย่าไปทำมัน โอ๊ย โอ๊ยทับทิม
นี่ได้อีกแม่หนึ่งต่างแต่ว่ามันมีลูกหลายซื่อๆลูกมันเริ่มใหญ่แล้ว
อ๋อ อันนี้แตกแล้วเนาะ
อ่าแม่มันแตกโดดแล้วแล้วพ่อกัน
ป๊าด ลูกมันคือหลายแท้ ไอ้น้องขอได้บ่
อุ้ยคันพ่อให้คันพ่ออนุญาต
ว่ะ
ถ้าพี่มาเป็นผู้เลี้ยงมัน
สิพาเข้าไปไสอีกบัดนี้
ที่พาเบิ่งไข่ไก่ น้องนี่พี่ไข่
ไข่หยัง
นี่เด้ไข่ห่านไข่เป็ดไข่ไก่ จิพาจิพาลักเป็น
อืม ขอได้บ่
คุณพ่ออนุญาตไป
อันนี้ไข่หยัง
จิ ไข่เป็ดไอ้จิพาไปเบิ่งไข่ห่านไข่ห่านด้วยแบบง่ายๆ
ใหญ่ส่ำใด
นี่ง่ายสำเร็จบ่เอา
เอ้าย่างอ้อมรกไก่
บ่ทราบเนี่ย ง่ายสำเร็จบ่ทราบคะ
ใหญ่แท้บ่
นี่ นี่ไง ใหญ่ได
อู้
ใจ
อู
หน่วยแบบง่ายเล้ ย
อู้ใหญ่อยู่เด้ไปจับมาเบิ่งได้อยู่บ่
ได้
ไปไปเอาเขามาเบิ่งดู อันนี้นี่เขาเจ้าขายหน่วยหนึ่งซาวพันหน่วย
เพราะว่าถ้าพิมพ์เคยจับไข่เป็ดไข่ห่านมาก่อนแล้วห่านกับบ่แหบไก่กับบ่จิก
แปดสิบบาท เว้าไปแล้ว
สิจับเอามาให้เบิ่งห่านบ่แหบเลย
เพิ่นเข้าไปทางไหนเมื่อกี้ไวแท้
เด้
ลอดกล้องว่ะ
อืมรอสิเด้
เออ เอาไงมาไหมว้ายไวๆเดี๋ยวห่านมันสิมา
บ่เป็นหยัง
เฮ็ดจั่งใดเอา เพิ่นต้องเข้าทางไหนเพิ่นเพิ่นต้องรอดอีกว่ะ
บ่ ก็บ่งูให้รอตายหรอกอ้า มึงตายมึงทำเหี้ยมาเลย
ใส่
นี่ไง
ใส่แทกใส่หน้าเบิ่งดูส่ำใด
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ต้องเอาออกมา หลักเลยเดะนี่ มันมีจักหน่วยหั่น
บ่ได้จักบ่ได้นะ
สี่ห้าหน่วย เอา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 
เลือกเอาหน่อยใส่
เอาเดี๋ยวแม่มันมา ใส่ ใส่แทกแทกแทกใส่หน้าเบิ่งดู
บ่ขีม
<laughs>
มันนอนหมูบกันใช่เด้
ป๊า
หน่อยบักไงเลย
ขอเด้อ ขอเด้อ อย่าปากนะ อย่าบอกพ่อเด้อ เด้อ แล้วไอ้น้องสิซื้อกะแลมเลี้ยง โอเคบ่ โอเคเนาะ
บ่โอเคบ่มีอีหยัง
โอเคหั้นแหละ
บ่โอเคเดี๋ยวจิบ่ได้จับลูกห่าน
เออ น่าฮักได้จับดอกนะยังเหลือหลายหน่วยอยู่ อุ๊ยตายๆใส่พาไปเบิ่งพ่อกับแม่มันแหน่บัดนี้
พ่อกับแม่มันอยู่พุ่นตบตุ้ยเบิ่งก็สิรักดึงคอมกันแม่อุ้มแน่แม่อุ้มแน่ ให้อุ้มแน่ให้อุ้มแน่
ตัวใดอุ้มได้ค่ะ
นี่ดึงดึงคอเลย
เอ้ยเพิ่นอุ้มเพิ่นจับมันบ่ได้
สอรี่จับได้ไหม จับได้ตัวนี้ตัวนั้นตัวนี้
เซอรี่ อยากจับห่านเฮ็ดจั่งใด
ตอนกินข้าวกินจับได้
เอาเข้ามาไว้ เร็ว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 
มีขาจ้างแล้วจับน่ะ
มี มันฟ้าวไปเซอรี่ทับทิม มาเบิ่งเอ้ยเซอรี่จับห่านกันไหม มาแล้วเซอรี่ เซอรี่ผู้พิชิตจอมห่าน เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด
เอามันโหยลงเดี๋ยวมัน
ใส่เบิ่งดู
เดี๋ยวมันมากินแล้ว
เออ
แล้วมันเขาก็จับมันได้
มันกินหำสิว่ะ เฮ็ดจั่งใดเราต้องเอิ้นมันมาก่อนว่ะ
เดี๋ยวมันก็แล่นมาถ้ามันหิวถ้ามันไม่หิวมันก็แล่น
เด้ๆเดี๋ยวมันมาแล้วเซอรี่
แต่สู้ที่หิวแน่ๆมันตัวนี้
ล็อกแน่ล็อกแน่ล็อกแน่ คนจักหน่อยน้องเซอรี่เพิ่นสิจับห่านโชว์เนาะ ไปแล้วไปแล้วทุกคน เป็ดไปแล้วห่านไปแล้วเนาะ มันกำลังที่ย่างไปกิน เดี๋ยวเราสิไปจอบเบิ่งก่อน เราสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มันกำลังมา
มันกำลังมาแม่นบ่ ตอนนี้เราต้องได้ท่ามันก่อนแม่นบ่
เฮ้ยน้องเขาต้องเอ้ยพี่แล้วมันจึงมาพ่อบอกว่า
มัน มันโกยอยู่
เฮ้ยน้องเขาต้องเอ้ยมันพี่แล้วมันจึงมา
เอิ้นจั่งใด
กรูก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 ูมันจึงมา
ว่ะ
กู กรูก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 รูกูกูกู
เออ เอาเอิ้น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  มาแล้วมาแล้ว
ย่างมาเลย มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลย
ตอนนั้นนะเห็นงูเห่าอยู่นี่แหละ เลยนะมีท้องมันกัดที่เกิด
สงสารมัน อ้ายมึงอย่ามาใกล้หลายลี่
โอ๊ย
อุ้ยอุ้มได้ป่ะ
ตีค่อย
เอามันมันคือบ่แหบเซอรี่
แหบห่านแบ้วกันยังวะมันบ่แหบ
ห่านแล้ว
มันบ่แหบห่านบ่แหบงูนำ
หันบอก เฮ้ยน้องจ๋ามันสีฟ้ามันใส่คอนแทคเลนส์
แม่นบ่ เซอรี่อุ้มได้บ่ลูบได้บ่อุ้ย
ลูกได้บ่บ่หาย
อุ้ยแบวแท้ อุ้ยจับได้อ่ะ
มันไม่เห็บเลย
เออ
โอเคปล่อยแล้วนะ
เซอรี่ใส่โหด
ปล่อยแล้วนะเขาจะไปแล้ว
ฮะ ว้าว
เขาจะไปแล้วได้
มาเอ้ยน้อง
เร็วๆเขาจะไปแล้ว
สิไปแล้วหวะ ไปไปไปบ๊ายบายเอ้ยน้องอยากอุ้มอยู่แต่ว่าเอ้ยน้องยังบ่พร้อม
ไป อย่าเห็ดมันอย่าเห็ดมันมันสิตาย
บ่ได้สิไปไส
ไปไปห้างขายเครื่องก่อสร้าง
ไปแล้วถึกล้ออุ้ม ไป ไปทุกคนบัดนี้ กลับไปข้างในคืน ได้ไข่มาหน่วยหนึ่ง <laughs> ได้ไข่มาหน่วยหนึ่ง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเนาะ พาทุกคนนั้นมาเบิ่งคอกเป็ดคอกไก่ของน้องทับทิมน้องเชอรี่เนาะ อยู่นี่ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านหลายตัวเลย ที่จริงหลายกว่านี้แต่ว่าพี่น้องมาอิหยังซี้เนาะ เขาเจ้าก็ฆ่าเป็ดอิหยังสู่กันกินเนาะ คนลาวเราต้องได้รับแขกประมาณนี้หั้นนะเนาะ แต่ว่าตอนนี้สิพาย่างโค้งมาเบิ่งกะปูก่อน ที่จริงว่ามีกะปูนำจักอยู่ไส นี่กะปู กะปูน้อยเนาะ ทุกคนตอนนี้ต้องขอตัวไปแล้วเด้อ ถ้ามักก็อย่าลืมกดหัวใจ กดคอมเมนต์ให้แหน่นะ ไปแล้ว ไปแล้ว บ๊ายบาย ไปพร้อมกะปู <laughs>